ก็ถามว่าเหนื่อยไหมมันต้องเหนื่อยอยู่แล้วค่ะ เพราะว่ามันเป็นการเดินที่ระยะทางที่ไกลมากโดยที่เราไม่ได้เดินแบบนี้ในชีวิตประจำวันเนาะแล้วก็อากาศค่อนข้างร้อนด้วยค่ะ แต่ก็ยังสู้และก็ยังไหวค่ะ พร้อมที่จะไปต่อเสมอค่ะ ประเด็นที่เราต้องการสื่อสารเนี่ยต้องเท้าความกลับไปก่อนว่าในพื้นที่ตำบลหนองมะไฟอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวเนี่ยค่ะเรามีปัญหาเกี่ยวกับการทำเหมืองหิน ที่ ริดรอนสิทธิของชาวบ้านในพื้นที่นะคะ แล้วก็ชาวบ้านก็ได้ลุกขึ้นมารวมตัวกัน แล้วก็ต่อสู้คัดค้านการทำเหมืองเนี่ยมานานกว่า สามสิบ ปีแล้ว แต่สุดท้ายเหมืองเนี่ยมันก็ปิดด้วยสองมือสองเท้าของเรา ก่อนที่เราจะมาเดินที่เนี่ยค่ะ เราสมาชิกกลุ่มอนุรักษ์อะเราเคยเดินในพื้นที่มาก่อน เราเดินจากเหมืองไปถึงจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ ใช้ระยะทางกว่า หกสิบ หกสิบเจ็ด กิโลเมตร เดินเท้า เป็นเวลา เจ็ด วันเพื่อที่จะปิดเหมืองให้ได้ และสุดท้ายเราก็ปิดเหมืองมันได้ แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ ต้นตอของปัญหาการเกิดเหมืองที่มันไม่ไม่มีความรับผิดชอบต่อสังคมเนี่ยมันมาจาก รัฐธรรมนูญที่มันไม่ได้เอื้อประโยชน์ให้กับชาวบ้านตัวเล็กตัวน้อยที่จะมีอำนาจในการจัดสรรทรัพยากรในบ้านตัวเอง เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมกลุ่มอนุรักษ์ของเราเนี่ยต้องมาอยู่ตรงนี้ต้องมาเดินตรงนี้ต้องมาเดินเพื่อเปลี่ยนอนาคต เพราะว่าเราต้องการที่จะมีรัฐธรรมนูญใหม่ที่มันให้อำนาจแก่เราในการจัดสรรทรัพยากรบ้านตัวเอง จัดสรรสิ่งแวดล้อมธรรมชาติทุกสิ่งทุกอย่างที่ดินของบ้านตัวเองค่ะ อำนาจของประชาชนมันไม่มีอยู่ในนั้นค่ะ เราไม่มีสิทธิ์ที่จะออกแบบบ้านตัวเองเลย การใช้ทรัพยากรธรรมชาติ เราไม่มีสิทธิ์อย่างแท้จริงในการแสดงออกแสดงความคิดเห็นหรือมีส่วนร่วมในการออกแบบใด ๆ ต่างๆ หรือแม้แต่ที่ดินที่เราอยู่อาศัยทุกวันนี้ค่ะ เราไม่ได้ถือครองมันอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์เราไม่ได้มีความมั่นคงในที่ดินเลยที่เราอยู่ที่เราใช้ที่เรากิน ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญเนี้ยมันมีปัญหามากที่มันขาดอำนาจของประชาชน ที่เราอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญนะคะความจริงรัฐธรรมนูญมันจะต้องเป็นเครื่องมือสำหรับประชาชนที่ใช้ในการดำรงชีวิตใช้ในการ ขับเคลื่อนชีวิตลูกหลานเราไปในอนาคตถูกไหมคะแต่ตอนนี้เรายังไม่มีอำนาจอยู่ในนั้นนะคะเพราะฉะนั้นประชาชนทุกคนมีความจำเป็นมากที่จะต้องมีส่วนร่วมในการเขียนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เราต้องการเห็นรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่มีอำนาจของประชาชนอยู่ในนั้น ที่เรามีส่วนในการร่างมีส่วนในการบอกว่า อันเนี้ย ควรจะมีอำนาจของเราอยู่นั้น เราควรมีสิทธิ์ในการพูดในการออกแบบแสดงความคิดเห็นต่างๆได้ค่ะ รัฐธรรมนูญไทยมันเป็นของคนไทยทุกคนนะคะ มันควรเป็นของคนไทยทุกคน ควรจะฟังเสียงของประชาชนทุกคนว่าเขาต้องการอะไร เราต้องการอะไร ทุกคนต้องการอะไรและ คือถ้ารัฐธรรมนูญมันมาจากประชาชนจริงๆอ่ะมันมันจะทำให้คุณภาพชีวิตของเราทุกคนดีขึ้นแน่ๆ ที่ไม่ได้มาจากแค่คนแค่ไม่กี่คนที่นั่งอยู่ในห้องแอร์นั้น นะคะ ฝาก ไปถึงด้วยนะคะ